ไข่4ฟองนะคะ ตอกลงไปแล้ว ใช้ตะเกียบคนค่ะ ตีได้เล็กน้อยนะคะ เราไม่ใช้ส้อมตีเหมือนเราทำไข่เจียวนะคะ เพราะเราไม่ต้องการให้อากาศเข้าไปอยู่ในตัวไข่ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเติมน้ำซุปนะคะ น้ำซุปผงดาชินะคะ ที่ทำจากปลาคัตสึโอะนะคะ ใครไม่มีก็ใช้เป็นซุปหมูซุปไก่นะคะ ได้นะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ มิรินค่ะ สัก1ช้อนโต๊ะ แล้วก็โชยุนะคะ 1ช้อนโต๊ะ คนผสมให้เข้ากันค่ะ ทีนี้จะให้ตัวเนื้อไข่เขาเนียนๆนะคะ ให้มันเนียนๆก็เดี๋ยวจะกรองค่ะ ตะแกรงที่ใช้ในการกรองก็เป็นตะแกรงตาถี่เล็กๆนะคะ เนี่ยตัวไข่ที่เป็นลิ่มๆนะคะ เขาจะไม่ผ่านตะแกรงลงไป ไข่ของเราที่ได้ในถ้วยข้างล่างก็จะนุ่มนวลค่ะ เนียนเลย ขอกลับไปใช้ถ้วยเดิมนะ จะนึ่งด้วยถ้วยใบนี้ค่ะ ฟองอากาศที่อยู่ด้านบนนะคะ ถ้าอยากให้เนียนก็อย่าให้มีฟองอากาศ จะปิดด้วยกระดาษฟอยล์นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวไอน้ำจากฝารังถึงนะคะ หยดลงไปในถ้วยไข่ของเราค่ะ ต้มน้ำใส่หม้อนะคะ เตรียมที่จะนึ่งนะคะ ก็จะใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนค่ะ เราไม่ใช้ไฟแรงในการนึ่งไข่ตุ๋นของเรานะคะ วิธีเช็คว่าสุกหรือยังนะคะ ก็ใช้ไม้ปลายแหลมค่ะ จิ้มลงไปตรงกลาง ถ้าไม่มีเศษไข่ติดขึ้นมาก็แปลว่าสุกแล้วค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับไข่ตุ๋น style ญี่ปุ่น style บ้านๆนะคะ ในแบบเข้าครัวกับปู้ค่ะ ก็ตกแต่งง่ายๆนะคะ ตกแต่งเล่นๆด้วยงาขาวคั่วนะคะ แล้วก็มีตัวตรงกลางก็จะเป็นตัวซอส XO ค่ะ แล้วก็ใบขึ้นฉ่าย1ใบ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชม ปู้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ รวมถึงกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปู้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้รวยๆ เฮงๆ กันทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ